ต่อไปเชิญท่านวัชรพลตามด้วยท่านคุณครูมานิตสังพุ่มนะครับ
กับเรียนท่านประธานสภาที่เคารพกับผมวัชรพลโตมรศักดิ์โคราชชาติพัฒนากล้า กับผมมีเรื่องที่จะกราบฝากท่านประธานไปยังกระทรวงคมนาคมโดยท่านรัฐมนตรีและก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านปลัดกระทรวงคมนาคมครับท่านประธานครับ ในระยะเวลา สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาผมได้เป็นตัวแทนพี่น้องชาวโคราชโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเขตตำบลโคกวดและตำบลบ้านใหม่ในอำเภอเมืองนครราชสีมา เกี่ยวกับเรื่องโครงการเมกะโปรเจกต์การก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงและรถไฟทางคู่ในในสัญญา สามขีดห้า ระยะทางประมาณ สิบสอง กิโลเมตรเศษ ซึ่งเป็นเรื่องที่น่ายินดีอย่างยิ่งครับ ในการเรียกร้องของพี่น้องประชาชนในการที่จะให้ยกระดับจากคันดินเป็นตอม่อระยะทาง เจ็ดพันแปดร้อยห้าสิบ เมตรนั้นไม่ว่าจะเป็นทางท่านอธิบดีกรมรางต้องกราบขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงครับก็คือท่านพิเชษฐ์ ท่านได้ทำเรื่องเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปยังสำนักเอ่อไปยังท่านปลัดกระทรวงคมนาคมและผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับก็ได้ทำหนังสือเมื่อวันที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปยังท่านปลัดกระทรวงคมนาคมเพื่อในความคิดเห็นเพื่อที่จะเห็นด้วยกับการยกระดับด้วยตอม่อผมจึงอยากจะขออนุญาตได้กราบเรียนท่านประธานผ่านไปยังท่านปลัดกระทรวงคมนาคมและท่านรัฐมนตรีครับ กรุณาทำความคิดเห็นไปยังครม.เถอะครับเพื่อที่จะได้อนุมัติเงินในการก่อสร้างรถไฟยกระดับด้วยตอม่อให้กับพี่น้องชาวโคราชที่เขาเรียกร้องมาเป็นระยะเวลา สองถึงสาม ปีเพื่อผลประโยชน์ของจังหวัดนครราชสีมาและโดยเฉพาะอย่างยิ่งไม่สิ้นเปลืองงบประมาณในโอกาสต่อไป ท่านประธานครับวันนี้เป็นวันสุดท้ายของการประชุมสภาสมัยสามัญก่อนที่จะครบวาระผมเองได้ใช้เวทีของสภาแห่งนี้ไม่ว่าจะเป็นการหารือกระทู้สดหรือแม้กระทั่งในโอกาสต่างๆผมต้องกราบขอบพระคุณจริงๆครับไปยังท่านรัฐมนตรีทุกกระทรวงทบวงกรมกราบขอบคุณทางข้าราชการโดยการนำของท่านเลขาสภาผู้แทนราษฎรทุกท่านที่ทำให้สิ่งต่างๆที่เป็นปัญหาของพี่น้องประชาชนได้ทุเลาลงยกตัวอย่างเช่นโครงการเดียวครับที่วันนี้ได้เป็นความฝันของพี่น้องชาวโคราชก็คือโครงการก่อสร้างอุโมงค์นะครับแยกปีกษัตริย์และอุโมงค์แยกเทอร์มินอลงบประมาณพันกว่าล้านบาทครับอยู่ในงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และมีอีกหลายโครงการนั่นคือสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะขออนุญาตได้กราบขอบคุณหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในการทำงานทุกสิ่งทุกอย่างที่ให้กับพี่น้องประชาชนสภาแห่งนี้จะเป็นที่แก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนตลอดไปโอกาสหน้าคงคงมีโอกาสได้กลับมาทำหน้าที่เพื่อร่วมกับเพื่อนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในการแก้ไขปัญหาของชาติบ้านเมืองในโอกาสต่อไปกราบขอบพระคุณครับ
ขอบคุณครับ